วันหยุดนี้ใครที่ยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ขอแนะนำจังหวัดเพชรบุรี เมืองแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทั้งทะเล ภูเขา อุทยานแห่งชาติ วัด รวมทั้งร้านอาหารอร่อยๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 10 จุดเช็คอิน ที่กิน ที่เที่ยว จุดถ่ายรูป รับรองว่าครบรส ใครมาแล้วก็ต้องติดใจ อยากมาเที่ยวตลอดทั้งปี ชวนกันขนาดนี้แล้วต้องตามไปดูแล้วล่ะ ว่ามีที่ไหนบ้าง ที่แรกที่เราจะพาไปเที่ยวคือเขาอีบิด จุดเช็คอินถ่ายรูปสุดคูลโดยโลเคชั่นสวยๆ ให้บรรยากาศเหมือนอยู่สวิตเซอร์แลนด์สุดๆ มีต้นสน บ่อเก็บน้ำ และโขดหินน้อยใหญ่เรียงกระจัดกระจายอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตสัมปทานของโรงโม่หิน ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล แต่บุคคลภายนอกยังเข้ามาเที่ยวชมได้ปกติ มุมไฮไลท์คือ มุมก้อนหินที่เราสามารถขึ้นไปยืนโพสถ่ายรูปสวยๆ อัพลงโซเชียลกันรัวๆได้เลยล่ะ ไปจะพาไปท่องเที่ยวเขื่อนแก่งกระจาน ซึ่งเป็นเขื่อนดินกั้นแม่น้ำเพชรบุรี บริเวณเขาเจ้า และเขาไม้รวกทำให้เกิดเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่เหมาะแก่การไปแคมปิ้งกับครอบครัว และแก๊งเพื่อน เพราะมีจุดให้กางเต็นท์อยู่หลายจุดโดยเฉพาะโซนริมอ่างเก็บน้ำที่มีบรรยากาศดีมากๆ นอกจากนี้บริเวณรอบๆเขื่อนยังมีรีสอร์ทที่พักให้เลือกอีกมากมายกำลังมองหาที่พักชิลๆในช่วงวันหยุดแนะนำที่นี่เลย อีกหนึ่งสถานที่ยอดฮิตในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน คือเขาพะเนินทุ่ง ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวย และได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวสาย adventure มากๆ เพราะมีเส้นทางธรรมชาติให้เดิน แถมยังมีจุดให้กางเต็นท์ด้วยเหมาะแก่การมาเที่ยวได้ทุกฤดู เพราะมีอากาศเย็นสบายบวกกับธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ทำให้เขาพะเนินทุ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเกือบทั้งปี ยิ่งในช่วงหน้าฝนและหน้าหนาว เราจะได้เห็นทะเลหมอกหนาๆปกคลุมไปทั่วภูเขาเรียกได้ว่าทั้งฟินทั้งโรแมนติกเลยล่ะ หลังจากท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนแก่งกระจานจนเต็มอิ่มแล้ว เราแวะมาเที่ยวต่อที่โครงการช่างหัวมารตามพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่ 9 ภายในโครงการมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวาง เป็นแหล่งท่องเที่ยวดูงานของนักเรียน นักศึกษา และบุคคลทั่วไป มีกังหันลมผลิตไฟฟ้า เป็นพลังงานทดแทน ผลิตพืชผักปลอดสารพิษ สาธิตการปลูกสบู่ดำ ปลูกข้าวสายพันธุ์ต่างๆ ทำปุ๋ยหมัก ฟาร์มโคนมสำหรับใครที่เป็นสายกิจกรรม แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่เลย เพราะมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะ เช่น นั่งรถรางชมบรรยากาศ ปั่นจักรยาน และชมแปลงผักผลไม้ ชมฟาร์มโคนม และยังมีมุมกังหันในทุ่งหญ้าสีเขียว ให้เราได้ถ่ายรูปกันอีกด้วย มาเปลี่ยนบรรยากาศรับลมเย็นๆ ที่ริมหาดชะอำกันบ้าง แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นิยมมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดด้วยบรรยากาศสุดชิลพร้อมด้วยร้านอาหาร รวมทั้งที่พักริมชายทะเลและมีกิจกรรมสนุกๆให้ทำไม่ว่าจะเป็นบานาน่าโบ๊ทเจ็ตสกี เล่นน้ำ ส่วนใครที่ชอบความชิลแนะนำให้ปั่นจักรยานชมวิวรอบๆชายหาด ขี่ม้ารอบหาด หรือใส่บิกินี่ตัวโปรดมานอนอาบแดดก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่แฮปปี้สุดๆเลยล่ะ ถัดมาไม่ไกลจากหาดชะอำเราจะได้พบกับพระราชนิเวศมฤคทายวัน พระราชวังไม้สักทองคำที่ทอดยาว ริมหาดชะอำซึ่งเคยเป็นที่ประทับฤดูร้อนรัชกาลที่ 6 มีความเรียบง่ายที่สุดในบรรดาพระราชวังทั้งหมด สถาปัตยกรรมของพระราชนิเวศมฤคทายวัน เป็นแบบไทยประยุกต์เรือนไทยผสมยุโรป เป็นอาคารเปิดโล่งสองชั้น ใต้ถุนสูง ปัจจุบันมีการเปิดให้เยี่ยมชม และเรียนรู้บนหมู่พระที่นั่งสมุทรพิมานในบริเวณหอเสวยฝ่ายหน้า และทางเดินศาลาโรงสงฆ์ฝ่ายหน้า โดยจะจัดให้เยี่ยมชมรอบละ 20 นาทีจำนวน 20 คนต่อรอบ เริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันยกเว้นวันพุธ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการเยี่ยมชมคนละ 120 บาท เที่ยวจนเหนื่อยแล้ว แวะมาทานอาหารที่ร้านปลาทูเรสเตอรอง ร้านอาหารไทยพื้นบ้าน ติดริมทะเลชะอำขอบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก แถมอาหารก็อร่อยสุดๆสำหรับเมนูแนะนำของร้านก็มีตับปลาทูผัดกระเพรารสชาติอร่อยมาก และเป็นเมนูที่หาทานได้ค่อนข้างยาก มาต่อด้วยเมนูปลาทูซาเตียะ ปลาหมึกผัดน้ำดำ ปิดท้ายด้วยเมี่ยงปลาทู อร่อยเด็ดทุกเมนู เอาใจสาย adventure กันบ้างกับ Swiss Sheep Farm ฟาร์มแกะแบบสวิตเซอร์แลนด์ อยู่ท่ามกลางหุบเขา อุ่นไปด้วยสไตล์ Euro country และธรรมชาติที่สวยงามของเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี ที่ทำให้คุณได้เพลิดเพลินกับการขี่ม้าชมวิว เลี้ยงแกะท่ามกลางทุ่งหญ้าสีเขียวทำให้รู้สึกสบายใจสุดๆยังมีกิจกรรมสนุกๆให้ทำอีกเพียบสำหรับมาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวมากๆ ความรู้สึกเหมือนเราได้ข้ามเวลาไปสู่ความฝันอีกครั้งเลยล่ะ เที่ยวกันต่อที่วนอุทยานเขาพันธุรัตน์ซึ่งขนานนามตามวรรณคดีเรื่องสังทอง เนื่องจากมองไกลๆแล้ว จะเห็นภูเขาคล้ายนางยักษ์นอนทอดยาว แหล่งศึกษาธรรมชาติ และแหล่งท่องเที่ยวสำหรับประชาชนทั่วไป มีเส้นทางการเดินป่าศึกษาธรรมชาติ และจุดท่องเที่ยวที่สอดคล้องกับเนื้อเรื่องในวรรณคดี ให้เราได้เยี่ยมชมถ่ายรูปกันอีกด้วย ปิดท้ายด้วยนาฏชมคาเฟ่บรรยากาศ green ๆนั่งจิบกาแฟ ชมวิวทุ่งนา มีทั้งเครื่องดื่มและของหวานให้เลือกสั่งเพียบสำคัญที่สุดต้องท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยสไตล์ New Normal ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย ใช้เจลล้างมือ เว้นระยะห่างทางสังคม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีมาตรฐาน และรับรองความปลอดภัยห่างไกลจากโควิด